สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเคล็ดลับการเงินง่ายๆ ผ่านนิทานเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่ากระปุกสามใบ ซึ่งบอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินของเราไปเลยก็ได้นะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะเงินเราหายไปไหนหมดนะ เพิ่งได้มาแป๊บๆทำไมมันระเหยไปเร็วจัง คำถามคาใจแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ตัวละครหลักในเรื่องของเรากำลังเจออยู่เป๊ะๆเลยครับ เราไปทำความรู้จักกับเธอกันเลยดีกว่า นี่คือมินนี่ครับ เด็กหญิงที่เห็นอะไรน่ารักน่ารักไม่ได้เลย เป็นต้องซื้อต้องจัดตลอด แล้วผลเป็นไงครับ แน่นอนครับ กระปุกออมสินนี่เกลี้ยงตลอด ไม่เคยมีเงินเก็บเลยสักบาท แต่ละวันหนึ่ง ชีวิตของมินนี่ก็มีจุดเปลี่ยนครับ ไม่ใช่เพราะโชคช่วยอะไรนะ แต่จุดเปลี่ยนมันมาจากของขวัญที่ดูธรรมดามากๆ จากคุณแม่ครับ นั่นก็คือกระปุกวิเศษสามใบนี่เอง คุณแม่ก็แค่ยื่นกระปุกให้ แล้วก็บอกง่ายๆเลยครับว่า ลองใช้กระปุกสามใบนี้ดูนะลูก แล้วเงินจะอยู่กับเราได้นานขึ้น โห แค่คำพูดสั้นๆ นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลย เอาล่ะ มาดูหัวใจของระบบนี้กันครับ ง่ายมากๆเลยคือแบ่งเงินออกเป็น สาม กองชัดๆ หนึ่ง คือกระปุกสำหรับออม เก็บไว้อนาคต สอง คือกระปุกลงทุน เอาไว้ต่อยอดให้เงินมันโตขึ้น และ สาม คือกระปุกใช้จ่ายครับสำหรับของที่อยากได้วันนี้ โอเค พอรู้หลักการแล้ว ทีนี้แหละครับของจริง มาดูกันเลยว่ามินนี่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเธอจริงๆยังไง คือในทุกๆวันเนี่ยมินนี่จะได้ค่าขนมวันละ สามสิบ บาทครับ ฟังดูอาจจะไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ตัวเลขน้อยๆแบบนี้แหละ ที่จะทำให้เราเห็นภาพชัดมากๆเลย แล้วนี่แหละครับ คือ key สำคัญเลย มินนี่แบ่งเงิน สามสิบ บาทออกเป็น สาม ส่วนเท่ากันเป๊ะๆครับ สิบ บาทหยอดกระปุกออม อีก สิบ บาทใส่กระปุกลงทุน แล้ว สิบ บาทสุดท้ายก็เก็บไว้ใช้จ่าย คือไม่มีลำเอียงเลยนะครับ ทุกส่วนได้รับเท่ากันหมด แล้วผลลัพธ์ล่ะ เป็นยังไง เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนเท่านั้นเองครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรที่น่าทึ่งขึ้นบ้าง โอ้โห ผลลัพธ์นี่คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากที่กระปุกเคยว่างตลอด ตอนนี้กระปุกออมมีมีเงินเก็บแล้วนะครับ แต่ที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือ เงินในกระปุกลงทุนน่ะสิครับ มันเริ่มโตขึ้นด้วย เอ แล้วเงินลงทุนมันโตได้ไง ในเรื่องนี้เนี่ยมินนี่เขาเอาเงินไปให้พี่ชายครับ ให้ช่วยเอาไปซื้อของมาขายทำกำไร ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยมันก็คือตัวอย่างง่ายๆ ของสิ่งที่เรียกว่าการทำให้เงินทำงานนั่นเองครับ ถ้าเป็นในชีวิตจริงของเรา การลงทุนก็อาจจะเป็นการเอาเงินไปซื้อกองทุนรวมบ้างล่ะ หรือเอาไปลงในธุรกิจเล็ก ๆ ที่เรารู้จักดี เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้เงินต้นของเรามันโตขึ้นเรื่อยๆ ให้มันชนะเงินเฟ้อให้ได้ ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของการสร้างฐานะในระยะยาวเลย แล้วจุดนี้แหละครับที่มินนี่เหมือนกับปิ้งขึ้นมาเลย เธอเข้าใจแล้วว่า เออ จริงด้วย ถ้าเราใช้เงินเป็นนะ เงินมันก็จะโตได้เหมือนเมล็ดพืชที่เราปลูกไว้เลย มันไม่ใช่แค่การเก็บอย่างเดียวแล้ว แต่คือการบ่มเพาะให้มันเติบโต ทีนี้จากเรื่องราวของมินนี่เนี่ยเรามาสรุปบทเรียนสำคัญที่เอาไปใช้สร้างความมั่งคั่งกันได้จริง ๆ ดีกว่าครับ คุณแม่ของมินนี่ให้ข้อคิดปิดท้ายไว้ดีมากๆเลยครับ ท่านบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะๆ เพื่อที่จะเริ่มนะ ขอแค่รู้จักวิธีจัดการเงินที่มีอยู่ก็พอ โห ประโยคนี้มันทรงพลังมากเลยนะครับ มันกำลังบอกเราว่าไม่ว่าใครก็เริ่มสร้างฐานะได้ แค่เริ่มจากสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะ มันก็คือกฎเหล็ก สาม ข้อนี่แหละครับ หนึ่ง. ออมก่อนใช้เสมอ สอง. เอาเงินออมส่วนหนึ่งไปลงทุนให้มันโต และ สาม. ส่วนที่เหลือค่อยเอาไปใช้จ่าย แค่นี้เลยครับ ง่ายๆ แบบนี้เลย และสุดท้ายเรื่องของมินนี่ก็ทิ้งคำถามสำคัญมากๆ ไว้ให้เรากลับไปคิดกันต่อว่า แล้วตัวเราล่ะ ได้เริ่มลงมือแบ่งเงินของตัวเองแบบนี้กันแล้วหรือยังครับ